วันจันทร์ที่ห้าธันวาคม สองห้าหกห้า สวัสดีครับ วันนี้ลุงก็จะมานำเสนอ เส้นทางท้าทายสำหรับสว อี พี ที่เท่าไหร่ก็จำไม่ได้แล้วนะครับ ที่ว่าท้าทายเพราะว่าเดี๋ยวฟังฟังไปก็รู้นะครับ เอาละสิ เจ้ากาแฟมาแจมอีก <laughs> ที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับเอ่อมันเป็นประตูหน้าบ้านลุงนะ ประตูเนี่ยสร้างมาประมาณบ้านเนี่ยสร้างมาสิบห้าปี ประตูนี่ก็สร้างมาประมาณสิบห้าปีนะครับ ก็เสริมรางรางเป็นรางสแตนเลสข้างล่างนะครับแล้วมีลูกล้อ ลูกล้อนี่มันก็ใช้มาพร้อมๆกับประตูนะ มันก็เพิ่งมีปัญหาเมื่อประมาณ สามวันที่แล้วนะครับ ลุงเปิดไม่ได้อะนะครับ เอาโซแนกสเปรย์ฉีดแล้วมันก็ไม่ได้อะนะครับ เป็นที่ทุกข์ทรมานยิ่งนัก เพราะว่าคนแก่นะยกประตูเนี่ย ประตูนี่หนักประมาณสักน่าจะประมาณ เออ แปดสิบเก้าสิบกิโลนะหรืออาจจะร้อยกิโลก็ได้อะลุงยกไม่ไหวหรอกนะครับ ต้องใช้คานดีดคานงัด แล้วก็ให้ป้าหวานใจเข้ามาช่วยขยับล้อแต่ขยับล้อแล้วไงมันก็ไม่มันก็ใช้ไม่ได้นะ คือเอ่อสังเกตดูว่า มันมีอยู่ล้อล้อนี่มีสองชุดนะครับ อันนี้เป็นด้านขวาแล้วก็ไปทางด้านซ้ายเนี่ยนะครับเอา ด้านซ้าย อาจจะจะตัวนี้ มุมประตูนั่นแหละครับด้านซ้ายนะ โกโก้ก็มาแจมด้วย มันมีปัญหาทั้งสองด้านนะครับ ล้อมันล็อก มันก็เข็นไม่ไปที่แรกคิดว่าน่าจะเป็น รางมันคด นะครับ พยายามแก้ไขตั้งนาน นะครับ แก้ไม่ได้ตามช่างรู้สึกเปรียบเป็นวันอาทิตย์นะนะ ตามช่างช่างก็ไม่มาเขาบอกว่า วันอาทิตย์เป็นวันหยุดของช่าง <laughs> แต่ประตูบ้านลุงเปิดปิดเปิดไม่ได้นะเออทำนองเนี้ย ก็เลยต้องทำกันเองนะ รื้อออกมาเนี่ยปรากฏว่าอะไรรู้ไหมครับ อ่าปรากฏว่า ลูกปืนล้อเนี่ย คือในลูกล้อหมุนเนี่ยมันจะมีแกนเพลาและมีลูกปืนอยู่นะครับ ลูกปืนล้อทั้งหมดแหละเกือบจะสี่ล้อเลยเนี่ยมันล็อกตาย นะครับเพราะว่าสนิมมันขึ้น แล้วก็สนิมขึ้นตอนไหนตอนหน้าฝนไง ฝนตกไม่หยุดนะครับ แล้วก็บ้านก็ไม่ค่อยได้ปิดเปิดประตูนะ นานๆจะปิดเปิดประตูครั้งหนึ่งไปซื้อกับข้าวซื้ออะไรนะบางทีก็ สองวันเปิดประตูที <laughs> ทำนองเนี่ยนะมันก็เลยล็อกตายนะครับ โอ้ยกว่าจะเอาเอาลูกล้อนี้ออกมาได้แล้วมันเอามาแช่ในน้ำมันนะ อ่าแล้วก็ เอาสนิมออกเนี่ยให้มันหมุนได้เหมือนเดิมเนี่ย โอ้ครึ่งวันนะครับครึ่งวันก็เลยกลายเป็น เส้นทางท้าทายสำหรับสวไปเลย หรือเป็นงานที่ท้าทายสำหรับสว นะครับ เพราะว่าประตูมันหนักนะครับ ทำอยู่คนเดียวให้ให้ป้าหวานใจก็ช่วยขยับ ไอเนี่ยล้อเลื่อนให้มันตรงตรงร่องตัววีหน่อย นะครับ นั่นแหละ เสร็จแล้วมันก็คล่องขึ้นตอนนี้สบายเลยแต่ว่าโอกาสข้างหน้านี้จะต้องแก้ไขนะครับคือล้อนี่จะเปลี่ยนใหม่ก็ได้นะมันสิบห้าปีมาแล้วแต่ว่าลุงก็จะไม่เปลี่ยนนะ พอซื้อมาเนี่ยอีกสักพักลูกปืนเนี่ยก็จะขึ้นสนิมอีกแล้วล็อกอีกลุงก็จะใช้วิธีการ ใช้บูท ทำจากเอ่อ engineering plastic ที่เรียกว่าปอม พี โอ เอ็ม ปอมนะครับ แล้วก็กลึงเป็นบูทแทนแทนลูกปืนเพราะฉะนั้นแล้วไอ้ตัวบูทที่เป็นพลาสติกตัวนี้ เอ่อมันจะ มันคล้ายๆไนลอนซิกนะหรือไนลอนทเวลแต่ว่าแต่ว่ามันจะแข็งแรงกว่าเยอะเขาเรียกว่า พี โอ เอ็ม นะปอมในร้านขายพลาสติกก็จะรู้เรื่องดี มันเป็นพลาสติกเกรดวิศวกรรมนะครับ เอามาทำเป็นบูทแทนการใช้ลูกปืน จากนั้นฝนจะตกแดดจะออกเท่าไหร่มันก็ไม่มีสนิมนะ เพราะว่าไอ้ตัวเพลาเนี่ยถึงมีสนิมมันก็ไม่ติดกับไอ้ตัวปอมที่เป็นบูทนะครับคิดว่าจะทำอย่างนี้นะแต่ว่าการใช้บูทนี่อาจจะทำให้มีความฝืดขึ้นในการ เคลื่อนที่นิดนึงนะครับจะไม่มากหรอกนะครับเพราะว่าตัวปอมเนี่ยมันลื่นอยู่แล้ว คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็คงจบเพียงแต่เพียงเท่านี้หวังว่า ประสบการณ์ของลุงนี้อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่ทำ ดี ไอ วาย ในการดูแลรักษาบ้านของท่านเองนะครับ อันนี้เก่ามาก เหล็กสมัยก่อนมันหนานะถึงจะมีสนิมมันก็แข็งแรง เหล็กนี่หนาประมาณสองมิลนะครับ โอเคครับ ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนี้จะโดยตั้งใจหรือโดยบังเอิญไม่ได้ตั้งใจก็ตามนะครับเจริญในธรรมสวัสดีครับ